สวัสดีค่ะนักเรียนมาเจอกับคุณครูอีกแล้วนะคะ กับวิชาสังคมศึกษา วันนี้เรายังคงอยู่ในสาระเดิมคือเรื่องของเศรษฐศาสตร์นะคะ หลังจากเราเรียนเรื่องของระบบตลาดอุปสงค์อุปทาน วันนี้เราก็จะมาขึ้นเรื่องใหม่คือเรื่องของกฎหมาย กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของเศรษฐกิจและการค้า ที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของเศรษฐศาสตร์ ก็คือกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะคะ คุณครูยังคงใช้เอกสารประกอบการเรียนเล่มเดิมนะคะ วันนี้เรามาขึ้นเรื่องกฎหมายเนาะ คราวนี้มาดูกันเลยลูก กฎหมายที่เราจะเรียนกันวันนี้คือกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะคะ มาดูความหมายก่อน กฎหมายแพ่งก็คือเป็นกฎหมายที่ว่าด้วยเรื่องของกฎหมายเป็นกฎหมายเอกชน ที่ว่าด้วยเรื่องของสิทธิ หน้าที่ และความสัมพันธ์ระหว่างเอกชนกับเอกชน นี่คือกฎหมายแพ่งนะคะ ต่อไปถ้าเป็นกฎหมายพาณิชย์ กฎหมายพาณิชย์จะว่าด้วยเรื่องของสิทธิ หน้าที่ของบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจและการค้าจะต่างกันนะลูก ถ้าเป็นความสัมพันธ์ระหว่างคนกับคน การทำสัญญา การกู้ยืมเงิน พวกนี้เราจะเรียกว่ากฎหมายแพ่ง แต่ถ้าเรื่องราวนั้นเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของการค้า เราจะเรียกว่ากฎหมายพาณิชย์นะคะ คราวนี้มาดูต่อค่ะ กฎหมายแพ่งจะเกี่ยวข้องอยู่กับบุคคล2ประเภท เพราะเราบอกว่าเป็นเรื่องราวของเอกชนใช่ไหมคะ เอกชนคือบุคคล เราจะเกี่ยวข้องกับบุคคลอยู่2ประเภทค่ะ บุคคล2ประเภทในทางกฎหมายก็คือ 1 บุคคลธรรมดา กับ 2 คือนิติบุคคล บุคคลธรรมดาคือพวกเรานี่แหละค่ะ พ่อแม่ของเราเราเรียกว่าบุคคลธรรมดา ส่วนนิติบุคคลก็คือห้างร้านบริษัทที่ไปจดทะเบียนพาณิชย์หรือจดจัดตั้งให้มีสิทธิหรืออำนาจหน้าที่เนี่ยเสมือนกับเป็นคนคนหนึ่งในทางกฎหมาย เราเรียกว่านิติบุคคล โรงเรียนมหาลัย ห้างร้านค้าทั้งหมดเนี่ยลูกเราจะเรียกว่านิติบุคคลนะคะ การจะเป็นนิติบุคคลได้บริษัทร้านค้านั้นจะต้องสร้างรายได้หรือมีรายได้จากการประกอบอาชีพ ถึงจะจัดตั้งเป็นนิติบุคคลได้นะคราวนี้เรามาดูค่ะ การทำนิติกรรม เมื่อเราพูดถึงเรื่องของกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ก็จะเกี่ยวข้องกับการทำนิติกรรมถูกไหมคะ การทำนิติกรรมเนี่ยในทางกฎหมายจะมีอยู่2ประเภทลูก นิติกรรมก็คืออะไรคะ นิติกรรมคือสัญญา ก็คือการทำสัญญาค่ะ ในทางกฎหมายจะมีอยู่2ประเภท คือ 1 นิติกรรมฝ่ายเดียว คือเราเป็นคนทำนิติกรรมอยู่ฝ่ายเดียว กับอีกอย่างหนึ่งก็คือการทำนิติกรรมหลายฝ่าย ก็คือเป็นการทำนิติกรรมจากกับร่วมกับผู้อื่น เราเรียกว่าการทำนิติกรรมหลายฝ่ายนะ กับนิติกรรมฝ่ายเดียวนะคะ มีอยู่2อย่าง ยกตัวอย่างเหมือนในเอกสารเช่น เราเอาของไปจำนำที่โรงรับจำนำแบบนี้ ก็จะเป็นการทำนิติกรรมหลายฝ่ายนะคะ ก็คือมีเราแล้วก็มีโรงรับจำนำ มี2ฝ่ายเห็นไหม ต่อไปนะ อันนี้เป็นความรู้ทั่วไปก่อนนะคะลูก ต่อไปเรามาเข้าเนื้อหานะ เนื้อหาของกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะ ส่วนแรกเรามาดูกฎหมายแพ่งที่เกี่ยวกับนิติกรรมหรือสัญญานะคะ นิติกรรมคือการกระทำของบุคคลอันชอบด้วยกฎหมายและ สมัครใจ มุ่งผลในทางกฎหมายก่อให้เกิดสิทธิ์ เปลี่ยนสิทธิ์ โอนสิทธิ์ สงวนสิทธิ์ หรือระงับสิทธิ์ นะคะ น้องดูตรงนี้นะคะ นิติกรรมนั้นก่อให้เกิดสิทธิ์ เปลี่ยนสิทธิ์ โอนสิทธิ์ สงวนสิทธิ์ ระงับสิทธิ์ ได้หมดเลย เราเรียกว่านิติกรรม การเปลี่ยนสิทธิ์ เช่น การโอนบ้านจากโอนที่ดินจากชื่อพ่อมาเป็นชื่อลูกแบบนี้ก็เรียกว่าการโอนสิทธิ์ การเปลี่ยนสิทธิ์ เช่นเราขายบ้านอยู่ เราซื้อบ้าน เราผ่อนชำระบ้านอยู่ แล้วอยู่เราไม่ผ่อนต่อแล้ว แล้วเราไปขายให้กับอีกคนนึง อีกคนนึงก็จะได้สิทธิ์ในการมาผ่อนชำระบ้านหลังนี้ต่อเนี่ยเขาเรียกการเปลี่ยนสิทธิ์นะคะ ต่อไปน้องมาดูนะคะ การทำนิติกรรมในทางกฎหมายมันมีอยู่2ประเภท ที่คุณครูบอกไปเมื่อกี้ใช่ไหมก่อนหน้านี้คุณครูเกริ่นไปว่านิติกรรมมันมี2ประเภทคือ1นิติกรรมฝ่ายเดียว1นิติกรรมฝ่ายเดียวนะคะ2คือนิติกรรม2ฝ่ายคราวนี้มาดูมันแตกต่างกันยังไง นิติกรรมฝ่ายเดียวก็คือนิติกรรมที่เกิดขึ้นโดยการแสดงเจตนาของบุคคลฝ่ายเดียว เช่นเราเป็นผู้จัดตั้งบริษัทอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งแล้วเราจด เป็นลายลักษณ์อักษรเรื่องของนิติกรรมเรื่องของสัญญา เราเป็นผู้ออกคนเดียว เราเรียกว่านิติกรรมฝ่ายเดียว การก่อตั้งมูลนิธิ การทำพินัยกรรมแบบนี้เราเรียกว่านิติกรรมฝ่ายเดียว เพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้มาเซ็นรับรู้หรือรับทราบกับเราด้วย กับอีกประเภทหนึ่งซึ่งมันเกิดขึ้นอยู่ในสังคมทั่วๆไป เราเรียกว่านิติกรรมสองฝ่าย คือการแสดงเจตนาของบุคคลโดยสมัครใจ ทั้งผู้ที่เป็นเจ้าของนิติกรรม และผู้มีส่วนร่วมในนิติกรรม เช่น การซื้อขายมันก็จะมีผู้ซื้อและผู้ขายในสัญญาถูกไหมคะ มันก็จะมี2ฝ่าย การเช่าซื้อ การกู้ยืม แบบนี้เราเรียกว่านิติกรรม2ฝ่ายนะคะ เอาคราวนี้มาดูนิติกรรมหรือสัญญาที่ทำขึ้นนะคะ มันจะเกิดผลสมบูรณ์ในทางกฎหมายก็ต่อเมื่อ 1. นิติกรรมนั้นมีการลงชื่อของทั้งสองฝ่ายและชอบด้วยกฎหมาย คือไม่ได้ไปขัดกับเนื้อหาของกฎหมายฉบับใดฉบับหนึ่ง ไม่มีใครขัดหรือโต้แย้ง นิติกรรมตัวนั้นก็จะมีผลสมบูรณ์ในทางกฎหมาย แต่ถ้าเกิดว่านิติกรรมใดไม่ถูกต้องหรือไม่สมบูรณ์ก็จะมีผลในทางกฎหมายที่เป็นอีกอย่างหนึ่ง คราวนี้มาดูผลในทางกฎหมายอะค่ะ มันจะมีอยู่2แบบลูก คือโมฆะกับโมฆียะ มาดูความแตกต่างนะ 1. โมฆะคือ การตกเป็นอันเสียเปล่าใช้บังคับไม่ได้ แสดงว่านิติกรรมที่เราทำนั้นเป็นไงคะ ไม่มีผลบังคับใช้ต้องทิ้งไปเลย เราเรียกว่าโมฆะนะคะ นิติกรรมในทางกฎหมายที่ทำแล้วมันไปขัดมันไปแย้งกับกฎหมาย หรือว่ามันผิดมันไม่ชอบด้วยกระบวนการของทางกฎหมาย แล้วมันไม่สามารถมีผลในทางกฎหมายได้ เราเรียกว่าโมฆะ อีกอย่างหนึ่งค่ะ โมฆียะลูก โมฆียะคือนิติกรรมนั้นมีความสมบูรณ์ ในการบังคับ แต่อาจจะตกหรือเสียเปล่าในภายหลัง หมายความว่ายังไง คือมันมีผลสมบูรณ์ในระยะแรกอะค่ะ เราก็ใช้ได้อยู่ แล้วอยู่ๆมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น หรือเกิดการออกกฎหมายตัวใหม่ขึ้นมา หรือเกิดการใครไปโต้แย้งในเรื่องของกฎหมายหรือสัญญาตัวนั้นนะคะที่ทำ เราจะเรียกว่าโมฆียะ คือมีผลในตอนต้น แล้วไม่มีผลในตอนปลาย คือมีการขัดหรือแย้ง แล้วทำให้ผลของนิติกรรมหรือสัญญาตัวนั้นตกไป เราจะเรียกว่าโมฆียะ โอเคนะคะ ถ้านิติกรรมตัวนั้นทำแล้วสมบูรณ์ เราก็จะใช้ได้ในทางกฎหมาย แต่ถ้ากรณีที่ไม่สมบูรณ์จะมีผล2แบบ คือ 1 ถ้าทำแล้วมันไม่สามารถบังคับใช้ได้เลย นิติกรรมตัวนั้นต้องตกไป เราเรียกว่าโมฆะ 2 นิติกรรมนั้นใช้ได้ในระยะต้น แล้วมันมีเหตุการณ์ที่ไปขัดหรือไปแย้ง ที่ทำให้นิติกรรมตัวนั้นต้องตกไป เราเรียกว่าโมฆียะนะคะ คราวนี้มาดูความหมาย คุณครูมาสรุปความหมายของสัญญานิดนึงนะคะ สัญญาคืออะไร สัญญาก็คือข้อตกลงระหว่างบุคคล สัญญาคือข้อตกลงระหว่างบุคคล2ฝ่าย หรืออาจจะหลายฝ่ายก็ได้ แต่อย่างน้อยต้องมี2ฝ่ายนะ สัญญาว่าจะกระทำหรืองดเว้นการกระทำอย่างไรอย่างหนึ่ง เช่น สัญญาระหว่างนายจ้างกับลูกจ้าง สัญญาการซื้อสัญญาอะไรพวกนี้เราจะเรียกว่าสัญญานะคะ สัญญาจะทำฝ่ายเดียวไม่ได้ ไม่เหมือนนิติกรรมนะ นิติกรรมทำฝ่ายเดียวได้ สัญญาไม่ได้นะคะ สัญญาอย่างน้อยต้องมี2ฝ่ายขึ้นไปนะคะ คราวนี้มาดูสัญญามีอะไรบ้างที่เราเห็นกันอยู่ทั่วๆไป 1 สัญญาซื้อขายค่ะ สัญญาซื้อขายก็คือ สัญญาที่ทำระหว่างบุคคลหนึ่งอะค่ะที่เรียกว่าเป็นผู้ขายหรือเจ้าของทรัพย์สิน กับอีกบุคคลหนึ่งที่เรียกว่าเป็นผู้ซื้อ แล้วตกลงกันว่าจะซื้อขายทรัพย์สินนั้น หลังจากส่งมอบเงินตามจำนวนที่กำหนด และมีการเซ็นสัญญาทรัพย์สินนั้นก็จะถูกโอนไปเป็นกรรมสิทธิ์ของผู้ซื้อ เราเรียกว่าสัญญาซื้อขาย คราวนี้ทรัพย์สินที่สามารถซื้อขายกันได้มีอะไรบ้าง 1 อสังหาริมทรัพย์ อสังหาริมทรัพย์ก็คือทรัพย์สินที่เคลื่อนที่ไม่ได้ เช่นพวกบ้านพวกที่ดิน รวมถึงสิทธิ์ที่เกี่ยวกับทรัพย์สินนั้นๆด้วยนะคะ 2ก็คือสังหาริมทรัพย์ ก็คือทรัพย์สินที่มันเคลื่อนที่ได้ค่ะ พวกรถพวกของใช้ต่างๆ แบบนี้เราสามารถซื้อขายกันได้ ต่อไปเขายังมีการหมายเหตุไว้นะในประเทศไทยมีทรัพย์สินอะไรบ้างที่ซื้อขายไม่ได้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสาธารณสมบัติหรือของหลวง เช่น ชายตลิ่ง เช่น ชายตลิ่ง ป่าสงวนวัดที่ธรณีสงฆ์ แบบนี้เราซื้อขายไม่ได้นะคะ หรือสิทธิ์ที่ได้รับในมรดก ที่ยังมีชีวิตอยู่ เจ้าของมรดกที่ยังมีชีวิตอยู่ สมมุติว่าในมรดกอะค่ะเขาเขียนไว้ว่าโอนให้เราแล้วเราจะเอาสิทธิ์นั้นอะไปให้กับคนอื่นโดยที่แบบเจ้าของอะยังมีชีวิตอยู่ยังไม่ตายอะเราทำไม่ได้นะคะ ต่อไป ทรัพย์สินที่กฎหมายห้าม คือที่รัฐบาลก็ประกาศห้ามไม่ให้คนซื้อขายกันโดยเสรีค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกอาวุธปืน ฝิ่น ของป่าอะไรพวกนี้ค่ะ คือเป็นของห้ามที่ห้ามไม่ให้ซื้อหรือเป็นของที่ต้องควบคุมอะค่ะ เช่นเราจะขอซื้อปืนสักกระบอกหนึ่งก็จะกำหนดว่าใครสามารถซื้อได้บ้าง และต้องไปทำขั้นตอนการขอพกพาอาวุธปืนอะมันก็จะมีขั้นตอนของมันอยู่อะไรแบบนี้นะคะ ต่อไปทรัพย์สินที่ได้มาแล้วมีการกำหนดว่าห้ามโอน เช่น ที่บ้านเราอะค่ะ เมื่อก่อนมันเป็นนส3คือไม่มีโฉนดที่ดิน แล้วอยู่ๆพอมาได้โฉนดที่ดินนะคะเขาจะมีการสลักไว้ด้านหลังของโฉนดว่าห้ามซื้อขายหรือโอนภายใน10ปี แสดงว่าระยะเวลา10ปีนี้เราห้ามโอนหรือซื้อขายที่ดินผืนนั้นอะไรแบบนี้ถ้ามันมีการสลักหลังไว้ในทรัพย์สินตัวนั้นนะคะว่าห้ามทำการโอนภายในระยะเวลากี่ปีในช่วงห้วงเวลานั้นเราก็จะทำการซื้อขายหรือโอนไม่ได้นะคะ อันนี้คือสัญญาซื้อขายเนาะ ต่อไปมาดูสัญญาตัวที่2ลูก สัญญาตัวที่2คือสัญญากู้ยืม สัญญาตัวที่2คือสัญญากู้ยืมนะคะ สัญญากู้ยืมคือจะเป็นการตกลงกันของผู้กู้ กับผู้ให้กู้ในการที่จะผู้ให้กู้เนี่ยให้เงินจำนวนหนึ่งไปกับผู้กู้ แล้วตกลงกันว่าจะคืนไปในระยะเวลากี่วันกี่เดือนหรือกี่ปี และมีการตกลงให้อัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่แบบนี้เราก็ต้องทำสัญญาไว้นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่ากู้แค่5บาท10บาทไม่ต้องทำหรอกลูก แต่ถ้ามันแบบมันเยอะเกินไปคือเกิน 2,000 อ่ะจะต้องทำสัญญานะคะ เขาเรียกว่าสัญญากู้ยืม คราวนี้ในสัญญากู้ยืมเขาอาจจะมีการตกลงกันว่าจะต้องคืนเงินเป็นรายเดือนรายปี หรือเมื่อสิ้นสัญญาก็ได้แล้วแต่ตัวสัญญา การจ่ายการตกลงกันอัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่ก็ได้แต่ ห้ามเกินร้อยละ 15 ต่อปี ถ้าเกินร้อยละ 15 เนี่ยแสดงว่ามันเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดแบบนี้ผู้กู้ก็สามารถที่จะโต้แย้งในทางกฎหมายได้นะคะ เว้นแต่สถาบันการเงินนั้นน่ะเขามีแบบว่าอัตราดอกเบี้ยกรณีพิเศษขึ้นมา หรือให้วงเงินกู้กรณีพิเศษขึ้นมา แล้วผู้ให้กู้หรือผู้กู้อะค่ะ ตกลงยอมรับอัตราดอกเบี้ยนั้นได้ แบบนี้ก็ได้เหมือนกันแล้วแต่กรณีนะคะ อันนี้เราเรียกว่าสัญญากู้ยืม สัญญากู้ยืมจะมีใครบ้างนะคะ เมื่อกี้สรุปอีกรอบนึง มีผู้ให้กู้ ผู้ให้กู้จะเป็นบุคคลธรรมดา หรือนิติบุคคลก็ได้ นิติบุคคลคือพวกธนาคารสหกรณ์พวกนี้นะคะ กับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือผู้กู้จะต้องทำสัญญากันนะคะ ถ้ากู้ตั้งแต่ 2,000 จะต้องมีการทำสัญญา การจ่ายคืนจะจ่ายคืนเป็นรายเดือนรายปีหรือเมื่อหมดสิ้นสัญญาก็ได้ แล้วแต่การออกแบบตัวสัญญานะคะ เราเรียกว่าสัญญากู้ยืมนะ ห้ามเก็บอัตราดอกเบี้ยเกินร้อยละ 15 ต่อปีนะลูกไม่ใช่ต่อเดือน ต่อไปมาดูสัญญาตัวต่อไปค่ะ สัญญาตัวต่อไปเราเรียกว่าสัญญาเช่าซื้อ สัญญาเช่าซื้อมันคล้ายๆกับสัญญาซื้อขายลูก แต่ว่าการซื้อขายมันไม่ได้เสร็จสิ้นเลยณเวลานั้น เพราะอะไร เช่น มีการผ่อน มีการผ่อนชำระเป็นรายเดือน รายปี อะไรแบบเนี้ย คือมันไม่สามารถเสร็จสิ้นได้เลยอาจจะเสร็จสิ้นภายใน 2 เดือน 3 เดือน 1 ปี 2 ปีแบบเนี้ย เราจะเรียกว่าสัญญาเช่าซื้อ คราวนี้มาดูสัญญาเช่าซื้อนะคะ ก็จะมี 1 คือเจ้าของทรัพย์สินก็คือผู้ให้เช่า แล้วก็ผู้ซื้อก็คือคนที่เอาเงินไปซื้อทรัพย์สินนั้นมาค่ะ และจะได้รับการโอนกรรมสิทธิ์ หลังจากที่เราจ่ายเงินครบตามสัญญานะคะ คราวนี้ผู้ซื้อคือ 1 มีสิทธิ์อะไรบ้าง คือสัญญาประเภทนี้คุณครูบอกแล้วว่าการโอนกรรมสิทธิ์อ่ะ มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราจ่ายเงินครบตามสัญญา ถูกไหมคะ คราวนี้เรามาดูสิทธิ์ของผู้เช่าและผู้ซื้อนะคะ ผู้เช่าซื้อค่ะ ผู้เช่าซื้อ 1 มีสิทธิ์ในการครอบครองทรัพย์สินนั้นระหว่างการเช่า คือมีสิทธิ์ในการครอบครองเหมือนเราซื้อรถอะค่ะ เราผ่อนรถ 10 ปีแบบเนี้ย ระหว่าง 10 ปีนั้นเราก็สามารถเอารถมาใช้ได้ แต่กรรมสิทธิ์ของรถอะมันเป็นของผู้ให้เช่า นึกออกไหมคะ เราซื้อบ้านเราผ่อนบ้าน 20 ปี เราสามารถเข้าไปอยู่ในบ้านหลังนั้นได้ในระยะเวลา 20 ปีที่เราผ่อนชำระอยู่ แต่กรรมสิทธิ์ของบ้านอ่ะเป็นของผู้ขายให้เรา เรามีแค่กรรมสิทธิ์ในการครอบครอง คือการเข้าไปอยู่การใช้แค่นั้นเองนะคะ 2 ต้องชำระเงินให้แก่ผู้ให้เช่าเนี่ยจนครบตามสัญญาตามจำนวนที่กำหนดถึงจะได้รับการโอนกรรมสิทธิ์นะคะมาให้เรา คราวนี้ผู้ให้เช่าล่ะมีสิทธิ์อะไรบ้าง 1. ผู้ให้เช่าจะต้องให้คำมั่นสัญญาที่จะขายทรัพย์สินนั้นน่ะ แล้วก็จะให้กรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินนั้นน่ะตกเป็นของผู้เช่าซื้อ หมายความว่ายังไง คือระหว่างที่เพื่อนกำลังผ่อนอยู่อ่ะ เราไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาของชิ้นนั้นนะคะไปขายให้กับคนอื่น หรือไปยกให้กับคนอื่น เพราะถือว่าเราทำสัญญาไว้กับผู้เช่าซื้อคนนี้แล้ว ต่อไปเราจะบอกเลิกสัญญาได้ก็ต่อเมื่อผู้เช่าซื้อผิดนัดเท่านั้น แต่ถ้าเพื่อนอ่ะส่งเงินครบตามจำนวนแล้วอยู่เราจะบอกเลิกสัญญาแบบนี้ไม่ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ๆแบบเราอาจจะทำสัญญาไว้ว่าถ้าเกิดเขาผิดนัดเกิน2งวด3งวดแบบนี้แล้วเราจะสามารถจะบอกเลิกสัญญาเขาได้ แล้วอยู่ๆผู้เช่าซื้อของเราไม่จ่ายเงินมา3งวดแบบนี้ค่ะ เราสามารถบอกเลิกสัญญาได้นะ ในกรณีนี้ อันนี้เราเรียกว่าสัญญาเช่าซื้อ ไอ้น้องนึกถึงว่าเวลาน้องไปซื้อโทรศัพท์แล้วน้องผ่อนโทรศัพท์ น้องไปซื้อมอไซค์แล้วน้องผ่อนมอไซค์พ่อแม่ซื้อบ้านแล้วผ่อนบ้านนี่แหละสัญญาตัวนี้แหละค่ะ ต่อไปค่ะ สัญญาตัวต่อไปเราเรียกว่าสัญญาเช่าทรัพย์ ไม่เหมือนกับเช่าซื้อนะลูก เช่าทรัพย์คือเราไปใช้ของของเขาแต่กรรมสิทธิ์ยังเป็นของเขา เราแค่แบบไปขอใช้เป็นรายเดือนเป็นรายปีแล้วเราก็เช่นเราไปเช่าบ้านอยู่แบบนี้เราจะเรียกสัญญาเช่าทรัพย์ เราไปเที่ยวเกาะสมุยแล้วเราไม่ได้เอารถไป เราไปเช่ารถมอไซค์ที่เขาปล่อยให้เช่าแบบนี้เขาเรียกสัญญาเช่าทรัพย์นะคะคราวนี้มาดูค่ะ สัญญาเช่าทรัพย์ก็คือจะมี1คือผู้ให้เช่ากับอีกคนหนึ่งคือผู้เช่า แต่กรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินน่ะมันจะเป็นของผู้ให้เช่านะ แต่ว่าในช่วงระยะเวลาที่เราทำการเช่าอ่ะอยู่1เดือน1ปีหรือว่า1วันอะไรเนี้ยเราจะมีกรรมสิทธิ์ในการครอบครองแค่ระยะเวลาสั้นๆนะคะ คราวนี้มาดูหลักเกณฑ์การเช่ากัน1การเช่าทรัพย์ที่เป็นสังหาริมทรัพย์คือที่มันเคลื่อนที่ได้อะค่ะไม่จำเป็นต้องมีหนังสือ ในการทำสัญญาก็ได้ค่ะ ยกเว้นว่า สังหาริมทรัพย์นั้นมีราคาสูง แล้วก็เป็นสังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษ เช่นเป็นพวกเรือเป็นพวกอะไรพวกนี้ค่ะ อาจจะจำเป็นที่จะต้องทำหนังสือ แต่ถ้าเป็นของแบบชิ้นเล็กๆแบบนี้ไม่จำเป็นก็ได้ แล้วแต่เรา แต่จะทำสัญญาก็ได้ แต่ในทางกฎหมายคือละเว้นได้ค่ะ 2ก็คือการเช่าอสังหาริมทรัพย์คือของที่มันอยู่กับที่ค่ะ พวกที่ดิน เช่าที่ดินเพื่อปลูกสร้างขายของ การเช่าบ้านเพื่ออยู่อาศัย แบบนี้จะต้องทำหนังสือลงลายมือเช่าไว้ให้เรียบร้อยทั้งในส่วนของผู้ให้เช่าและผู้เช่า 3 หากมีการเช่าการเช่านั้นนะคะมีระยะเวลาเกิน3ปี ควรที่จะต้องไปจดทะเบียนการทำหนังสือสัญญาเช่าอะค่ะต่อหน้าเจ้าพนักงานหน้าที่ไม่สมควรทำกันเองที่บ้านนึกออกไหมถ้าเกิดว่าเป็นการเช่าระยะเวลายาวๆค่ะเราต้องไปที่อำเภอหรือไปที่ที่ดินแล้วก็ไปทำหนังสือสัญญาเช่าต่อหน้าพนักงานเท่านั้นเพราะถือว่าเป็นการเช่าในระยะยาวนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเช่าบ้านรายเดือนหนึ่งทำสัญญาแค่ปีต่อปี พอครบ1ปีแล้วเราต่อสัญญาตัวใหม่แบบนี้ไม่จำเป็นทำกันที่บ้าน แล้วก็มีพยานในการเซ็นรับรองแค่นั้นก็ได้แล้วนะคะ นี่คือสัญญาเช่าสัญญาเช่าซื้อนะคะ คราวนี้มาดูต่อค่ะ อีกนิดนึงก่อนจะจบ หน้าที่ของผู้เช่าและผู้เช่าซื้อ ผู้เช่าซื้อจะต้องจ่ายค่าเช่าอะค่ะ ตามที่ตกลงกันไว้ เดือนละกี่บาท จ่ายช่วงไหนของเดือนต้องจ่ายให้เรียบร้อยให้ตรง จะใช้ทรัพย์สินนั้นน่ะ ก็คือใช้ได้ในตามสัญญา แต่จะทำทรัพย์สินของเขาเสียหายได้ไหมคะ ไม่ได้ ต้องดูแลทรัพย์สินของเขาด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเช่าของเขาแล้วมาทำของเขาพังแบบนี้ไม่ได้นะคะ ต่อไปผู้ให้เช่าล่ะ ผู้ให้เช่าคือต้องส่งมอบทรัพย์สินนั้นนะคะ ที่อยู่ในสภาพที่ดีได้รับการซ่อมแซมแล้ว ก่อนที่จะให้ผู้เช่าอะค่ะ เข้าไปอยู่หรือเข้าไปใช้ทรัพย์สินนั้น แล้วก็หากอยู่ในสภาพที่ไม่เหมาะสมอะ ก็จะต้องผู้เช่าเนี่ยสามารถจะยกเลิกสัญญาได้ เช่นเราไปเช่าบ้านแล้วอยู่พอเราเข้าไปอยู่ในบ้านพบว่าท่อประปาก็แตกหลังคาเขารั่วแบบนี้เราจะขอยกเลิกสัญญาแบบนี้ได้ เพราะเราถือว่าก่อนทำการเช่าอ่ะเขาไม่ได้ปรับปรุงหรือซ่อมแซมของที่เราเช่าให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะ สมมุติว่าระหว่างการเช่าอะค่ะ แล้วมีการใช้ของสมมติว่าเราเช่าบ้านนะคะ แล้วเราอยู่ไปแล้วนะ แล้วการเกิดการชำรุดหรือซ่อม เกิดการชำรุดของบ้านหลังนั้นขึ้นอ่ะ เช่นเราอยู่ไปแล้วหลังคามันรั่ว แล้วการรั่วนั้นอ่ะมันเกิดจากการใช้งานของเรา อันนี้ก็อยู่ที่การตกลงกันแล้วแหละ ระหว่างผู้เช่ากับผู้ให้เช่าว่า ระหว่างที่อยู่ในสัญญาเนี่ยใครจะเป็นคนรับผิดชอบนะคะ หรือถ้าเป็นการเช่าบ้านอย่างเนี้ยมันก็จะมีการจ่ายภาษีรายปีใช่ไหมคะ ก็ต้องมีการตกลงกันว่าใครจะเป็นคนรับผิดชอบในส่วนของภาษีทั้งหมดเนี้ยมันต้องเขียนไว้ในหนังสือสัญญาเช่านะคะ โอเคนะ วันนี้คุณครูจะจบไว้แค่นี้ก่อน และเดี๋ยวคาบหน้าเราจะมาต่อกันที่การค้ำประกัน คาบนี้คุณครูมีกิจกรรมให้ทำด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะแจ้งงานไว้ในลิงก์กลุ่มอีกครั้งหนึ่ง โอเคนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคาบต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ